ลงอย่างนั้นแหละลูก เออเก่งเก่งอ่ะตบมือให้น้องพลอยตบมือให้น้องเพชรอ่ะน้องเพชรลงมาเออถอยถอยถอย
ถอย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  ถอยถอย
อ่ะถอยถอยอ่ะดูน้องเพชรนะอ่ะอ้ำก่อนลูกอ้ำก่อนโอ้เก่ง เก่งค่ะหอมทีหอมทีหอมทีโอ้ยหอมเลยโอ้ยมาโอ้ยเก่งเก่งอ่ะน้องพลอยมา น้องเพชรมายายหอมหน่อยมาหอมหน่อยเก่งจังเลยมาให้ยายหอมหน่อยลูกโอ้
โอเคโอเค
จ้าโอเคโอเค เอ้ยมามาให้ยายกินเอากินกินก่อนกินก่อนนะกินก่อนลูกโอเค
กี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 
อันไหนไหนไหนตัวไหนตัวไหนชี้ตัวไหนตัวไหนจะออกงวดนี้ ไหนดูสิอ่ะบอกคุณยายหน่อยมาชี้รถอีกแล้วพี่น้องเอามาดูดิมาดูดิออกไหมนี่มาชี้ให้คุณยายดูสิ
ออก
ออกอืมคุณยายออกนะชี้ตัวไหนอะลูก
นี่ก็คือบ้าน
ออก เออคือกระบาล
คือบ้านคือ
ไม่เอาแล้วเหรอลูก
บ้าน มึงกูดูปีไก่
เอาเอา เอา ผักเหรอลูกผมไม่เอาผัก ดูดูดูพี่พลอยทำอะไร
อันนั้นหน่อย
อ้าม วะ ไหน อ๋ออ๋อมันเป็นผักเหรอลูกเป็นผักหนูไม่เอา
เอาเอา โอ้ยบ้าน
อืม อืมตัวไหนลูกตัวไหนไหนบ้านอยู่ไหน
บ้าน
อ๋อมันเป็นภาพเล็กๆบ้าน
กา กูจะมันเป็นเพื่อนไก่
เออ
มัน
เออบ้านบ้าน
ลูกไฟ
เออพลอยพลอยจะออกตัวไหนบอกคุณยายก่อนออกไหม
ออก
ออกออกออกกี่ตัว ออกกี่ตัวลูกออกกี่ตัว ออกกี่ตัว เอากินกินกินโอ้ยเก่งโอ้
อ้าม
ย หนูกินก๋วยจั๊บอุบลนะคะเมื่อคืนนี้ซื้อมาจากบ้านเป็ดนะคะ
อ้าม จุ่มเลยจุ่มเลย
<laughs> ออกตลอดว่าจะจับลอตเตอรี่ได้บ่ได้แปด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 แต่ว่ามันได้ออกจักเทียอยู่
จุ่มไป
คอยสิเซาซื้ออยู่งวดนี่มันสิออกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยคอยซื้อไว้ทุกงวดทุกงวด อุ้ยพี่พลอยน้องเพชรทำอะไรลูก <laughs> เปลี่ยนเลยเดี๋ยวยายไปเอาทิชชู่มาเช็ดก่อน
รับเพื่อน
หนูอย่าเพิ่งทำนะ อย่าเพิ่งทำนะ เอาทิชชู่มาก่อนนะ
ปุ๊บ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  ปุ้นปุ้นปุ้น ปุ้นปุ้น
มาต่างโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ยอีแม่อีแม่คอยเอ้ยมึงเจ้าป้อนกันติ โอ้ยคอยสิป้อนดอกมึงเจ้าป้อนมันเปลี่ยน เอ้ยเนาะ
ปุ้นปุ้น
เปื้อนเลยนี่เปื้อนหมดเลยนี่ นี่เปื้อนหมดเลย เดี๋ยวยายสิเปื้อนเองป้อนเองฮะ
แม่หน่อย
เนี่ยอร่อยเอาปากมาเช็ดก่อน
เอา
เออ ฮะ มาตั้งหัวตะเปิดเตะ ก็ว่าอยู่
ไม่กิน
อันมันไม่ได้ล็อกอะยาย ไม่นึกว่าไม่ได้ล็อกตั้งแต่วันที่เราไป
เนี่ยเอา
โอ้ยเป็นยังไงโทรศัพท์ยายอีกแล้ว อันเป็นยังไงก็ห้างคักๆกับโทรศัพท์ข่อยพี่น้องเลย ยุกไก่มาได้เขากลับไปใบ จะเอารุ่นไหนรุ่นได้สายบ่ไล่ตั้งเออ แมวนี่เปลี่ยนเมดขาข่อย โอ้ยเละตุ้มเปะกับบาเละตุ้มเปะเละตุ้มเปะ เผลอน้อยเดียว กลับออกมา มันจะป้อนเข้ากันอยู่ ย่างไปหาทิชชู่แล้วไปเอาทิชชู่กัน เอ๊ะ